วาสนางานยุ่งยากที่เกิดบนเส้นสมอง ลักษณะของเส้นจะเกิดบนเส้นสมองอยู่ใต้อาณาเขตเนินอาทิตย์สักหน่อยหนึ่ง แล้วปลายชี้เข้าใต้เนินเสาร์มีเส้นแทงขึ้นแทงลงเป็นลักษณะบ่งบอกถึงความยุ่งยาก ที่ต้องคิดที่ต้องใช้สมองในลักษณะแก้ไขปัญหาหน้างานไปด้วย วาสนาที่เกิดบนเส้นสมองในจุดที่หักวกลงใต้อาณาเขตเนินอาทิตย์ ด้านการงาน จะเป็นผู้ที่ทำงานด้วยความ มีความละเอียดรอบคอบ เก็บรายละเอียดเล็กน้อยได้ดี ช่างสังเกต จุดที่มีเส้นแทงขึ้นแทงลงในเนินเสาร์คือ งานที่ค่อนข้างยุ่งยากใช้สมองอยู่ไม่น้อย ในลักษณะแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น เป็นงานที่ต้องใช้แรงใช้ทักษะฝีมือ ส่วนตัวในการทำงาน เป็นงานที่อยู่ในรูปแบบของบริษัท งานในตึกอาคารสำนักงานห้างร้านต่างๆ หมายถึงลักษณะการไปทำงานให้ผู้ว่าจ้างในรูปแบบที่กล่าวมา ก็คือแนวของวาสนาที่ เกิดจากส้นข้อมือขึ้นไป เบียดกับเส้นชีวิตนั่นเองนะครับ เมื่อรวมกับแนววาสนาที่อยู่บนเส้นสมอง ปลายชี้เข้าใต้เนินเสาไอ้ตัวนี้คือแนวทางของวาสนา ทำงานมีความยุ่งยากนั่นเอง ส่วนด้านนิสัย จะเป็นคนที่มีระเบียบวินัยรับผิดชอบต่อการงาน มีเป้าหมายสูงในความมั่นคงหรือต้องการความร่ำรวยจากอาชีพการงานนั่นเอง ด้านอนาคตก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่แน่นอน และหากอยากจะมีร้านเป็นของตัวเองก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน